สวัสดีครับ มาพบกับผมบุรินทร์เหมทัศน์และ WEEKEND เจอนี่ ในทุกๆสัปดาห์นะครับ ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่พิเศษสุดสำหรับคนไทยทุกๆคนนะครับ นั่นก็คือเป็นวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นั่นเองนะครับ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็คงจะอยู่บ้านแล้วก็อยู่กันแบบครอบครัวแบบอบอุ่นด้วยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากในช่วงนี้เนี่ยโควิด สิบเก้า ระบาดอีกแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นก็อย่าออกไปไหนแล้วกันนะครับ ยังไงก็ตามก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในโอกาสที่ดีในช่วงเทศกาลดีๆแบบนี้ที่เราจะอยู่กันแบบอบอุ่นพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งครอบครัวนั่นเองนะครับ และในวันนี้เราก็มีข่าวคราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับความยั่งยืนมาฝากคุณกันเหมือนเดิมเลยนะครับ โดยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การนำเอานวัตกรรมเจ๋งๆบนโลกใบนี้เนี่ยแหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่มุมไหนของโลกเนี่ยเราก็พยายามที่จะรวบรวมมาบางอย่างเนี่ยเราก็คิดว่าเอ้ยมันเป็นไอเดียที่อาจจะเป็นไปไม่ได้ แต่เขาก็ทำมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาเริ่มกันดีกว่านะครับว่าอย่างการนำเอาเรื่องราวของเสื้อผ้าเก่า เศษผ้าที่เหลือทิ้งนะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่าเขาอาจจะเอามาทำเป็นชุดเสื้อผ้าใหม่หรือเปล่า หรือเอาไปรีไซเคิลหรือเอาไป reuse ในเรื่องของการนำเอามาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากวัสดุผ้าเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ เขาเอาเศษผ้าเก่ากับเศษผ้าที่เหลือทิ้งเนี่ยเอามาทำเป็นอิฐบล็อกนะครับ เป็นอิฐสำหรับก่อสร้างนี่แหละนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในนวัตกรรมที่น่าสนใจนะครับ และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังเอาไปทำเฟอร์นิเจอร์เก้าอี้ของตกแต่งห้อง รวมไปถึงฉนวนก่อสร้างนะครับที่เรียกว่า FabBRICKS นะครับ ก็คือ FabBRICKS ก็คือเป็นชื่อคำพ้องเสียงนะครับคำว่าผ้า FabBRICKS มาสู่ FabBRICKS ที่เป็นอิฐนั่นเองนะครับ วิธีในการเอามาทำหรือเอามาใช้ใหม่ Recycle หรือเอามา Reuse แบบนี้นั้นก็คือเขาเอาเศษผ้ามาผสมกับกาวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นมาแล้วก็นำมาขึ้นรูปเป็นบล็อกอิฐอัดแน่นที่สามารถรองรับน้ำหนักได้มากๆเลยทีเดียวและแน่นอนนะครับว่าวัสดุนี้ก็จะนำมาช่วยลดปัญหาขยะเสื้อผ้าหรือเศษผ้าที่ถูกทิ้งและยากต่อการรีไซเคิลเพื่อกลับมาใช้ให้เป็นประโยชน์อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับในเรื่องของการใช้ คอนแทคเลนส์ หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปถึงแม้ว่ามันจะเป็นเศษเล็กๆก็ตามแต่เราก็ใช้บ่อยนะครับใครที่สายตาสั้นและต้องการใช้ คอนแทคเลนส์ ไม่อยากจะสวมแว่นเนี่ยก็ต้องใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่อาจจะทำให้ไมโครพลาสติกไปปนเปื้อนกับสิ่งแวดล้อมบนโลกใบนี้ได้และในตอนนี้นะครับแบรนด์ดังของ คอนแทคเลนส์ นั่นคือ Bausch and Lomb นั่นเองนะครับก็ได้มีการร่วมมือในสาขาของสหรัฐอเมริกานะครับกับบริษัทที่มีชื่อว่า TerraCycle นั่นเองนะครับทำโครงการ One by One Recycling โดยการนำเอา Contact Lens ที่ใช้แล้วนี่แหละนะครับโดยไม่ได้จำกัดแบรนด์ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นของ Bausch and Lomb นะครับก็แบรนด์ไหนก็ได้ นำมารีไซเคิลแล้วก็ทำ packaging รีไซเคิลใหม่ทำให้ผู้ใช้ทุกคนสามารถแยกคอนแทคเลนส์แยก packaging แล้วก็ส่งไปทางโครงการ One by One นำมาทำเป็นวัสดุสำหรับใช้ในชุมชนอย่างเช่น มานั่งในสวนสาธารณะหรือมานั่งในสวนเพื่อใช้ฝึกสุนัขที่ทำหน้าที่เป็นสุนัขนำทางให้กับคนตาบอด แล้วก็รวมไปถึงเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในนวัตกรรมนะครับที่น่าสนใจนะครับคอนแทคเลนส์ชิ้นเล็กๆ ก็สามารถที่จะเอามาสร้างรีไซเคิลให้เกิดประโยชน์ต่อยอดกันได้อีกนะครับ แม้กระทั่งแบรนด์ดังในระดับโลกที่เป็น Luxury Brand แบรนด์หรูอย่าง Hermès นะครับก็ได้มีการร่วมมือนะครับกับ MycoWorks นะครับคิดและทำผลิตภัณฑ์กระเป๋าหนังที่ทำมาจากเห็ดที่มีชื่อว่า Mycelium นะครับให้เป็นวัสดุที่ยั่งยืนมากยิ่งขึ้น โดยไม่จำเป็นที่ต้องไปใช้หนังจระเข้สามแม่น้ำที่เขาทำอยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากๆเลยทีเดียว และไอเดียทั้งหมดที่พูดมานี้ก็จะเห็นได้ชัดว่ากิจวัตรประจำวันของคนเราตั้งแต่เช้าเลยไปจนถึงนอนนะครับ เรามีโอกาสที่จะทำลายสิ่งแวดล้อมหรือมีขยะเพิ่มจำนวนขยะเนี่ยได้ง่ายๆมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทุกคนเนี่ยตระหนักถึงการใช้ให้มีประสิทธิภาพนะครับ หรือการเลือกใช้ของที่มาจากวัสดุที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเราก็เป็นหนึ่งในคนที่ช่วยดูแลและก็สร้างความยั่งยืนบนโลกใบนี้ครับ